สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุข tarot โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโอ๊ยแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะทุกคน ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ขอบคุณคนที่กดติดตามใหม่คนที่กดติดตามเก่านะคะ คนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ เป็นพลังงานบวกๆในเช้าวันนี้นะคะ ทุกคนเอามาละค่ะ เรายังไม่ตั้งชื่อแรนดอมนะคะ ทุกคนขอให้ไพ่นำทางเหมือนเดิมนะ เช้าๆมานะคะ ฟังแม่หมอไปแล้วก็ขับรถไปทำงานไปนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตนะคะ สับไพ่ก่อนก่อนที่นะคะ จะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะ กรีดไพ่นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อว่า เพราะว่าแม่หมอล้างไพ่แล้วค่ะ ทุกคน แม่หมอ <laughs> นะคะ มาค่ะนะคะ อุ๊ย ความสุข อะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นคุณค่ะ The Fool ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ และก็ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือไพ่นำทางก็คือความสุข ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ความสุข คุณจะได้กลับไปยังที่เดิมๆ แบบเจอคนรักเก่า หรือว่าถ้าไม่เจอคนรักเก่าคุณจะมีความสุขนะคะ ความสุขมากขึ้น สิ่งที่คุณโหยหานะคะ ก็คือสิ่งอะไรที่มันทำให้คุณยิ้ม เราเรียกว่าความสุขนะคะ นะคะ มาค่ะ โอ้ คุณกำลังจบจากบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ คุณกำลังจะจบกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย คุณกำลังจะจบกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคะ เห็นไหมนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะ เราโฟกัสแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ คุณกำลังจะจบกับบางสิ่งบางอย่าง บางคนจบแล้วนะคะ บางคนธุรกิจมีปัญหามาก บางคนนะคะ เอ่อ ออกจากงานใช่ไหมคะ ยื่นลาออกจากงานหรือเปล่าคะ อุ๊ย ความผิดหวังเสียใจ นะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยวหัวใจได้ใช่ไหมคะ นะคะ มีปัญหานะคะ อย่าห่อเหี่ยว อย่าหดหู่นะคะ มันจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วโรคก็จะมาแทรกซ้อนเยอะนะ นะคะ ฮีลใจตัวเองให้ได้นะคะ ทุกคน แล้วไงต่อ ในสิ่งที่ร้ายๆ มันจะมีสิ่งดีๆตามมา คุณบางคนออกจากงาน บางคนธุรกิจมีปัญหา หดหู่หัวใจนะคะ เศร้า อ่อมยมนะคะ แต่คุณจะอ่อมจะยมไม่นานนะคะ นี่คือรางวัลนะคะ ธุรกิจมีปัญหาหรือว่าออกจากงานหรืออะไรก็ตาม คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้เงินเข้ามาชดเชย อย่างน้อยถึงคุณจะออกจากงานนะคะ ถึงคุณจะมีธุรกิจปัญหา ถ้าเป็นบริษัทคุณก็จะมีประกันอยู่ใช่ไหมคะ มันก็ยังแบบว่า เออ ก่อนที่คุณจะหางานได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณเขาเรียกว่าทุกขลาภใช่ไหมคะทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอในเร็ววันนี้นะคะ นะคะ บางคนถ้าเจออะไรหลายก็จะแบบไม่กล้าดูต่อใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ที่แม่หมอบอกในร้ายมีดีในดีมีร้าย ไม่มีใครเจอเป็นคนดีเสมอไป ไม่มีใครเป็นคนร้าย อ่า เสมอไปค่ะนะคะ ความสุข คุณกำลังจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต เรื่องร้ายๆกำลังจะผ่านเข้าออกไป สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นมา ความสุขนะคะ โชคลาภเงินทองความรักก็จะเข้ามา บางคนเพิ่งเลิกลาจากความรักไปนะคะ แต่คุณอย่าลืมนะคะ คุณยังมีชีวิตอยู่นะ ยังมีลมหายใจนะคะ The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ ทุกคนจ๋า ทุกคนอยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ ปล่อยทิ้งไปอะไรที่มันอ่อมที่มันยมที่มันทำให้สุขภาพจิต สุขภาพใจกายคุณแย่นะคะ ให้หลุดให้ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องไปใส่ใจ เข้าใจไหมคะทุกคน แป๊บนึงนะคะ รู้สึกว่าแม่หมอปรับแล้วปรับอีกอยู่เนี่ยนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ขออนุญาตขอองค์พ่อพิฆเนศเข้ามาเปิดช่วยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ คือโชคลาภเงินทองและก็ความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์ การได้ที่แบบว่า เออ คุณอาจจะอกหักมาหรืออะไรมาก็ตาม แต่คุณจะมีเขาเรียกว่าทุกขลาภนะคะ แล้วคุณจะได้เรียนรู้การอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ บางคนนะคะ แล้วไงต่อคะ Judgment สิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณโหยหา คุณอยากหลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมหรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเจอมันเพิ่งสดๆแผลสดๆใหม่ๆนะคะ ยังไงนะคะ คุณก็ผ่านไปได้ คุณจงเข้มแข็ง ถ้าคุณไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยคุณได้ คุณต้องฮีลใจตัวเองก่อนนะคะ หรือไม่คุณมาฟังคลิปแม่หมอ แม่หมอ แม่หมอจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณเฮิร์ตหรืออะไร หรือว่าเจออุปสรรคปัญหาธุรกิจการงานนะคะ มีปัญหาหรือว่านะคะ โดนออกจากงานนะคะ คุณหมดหวังเสียใจอะไรก็ตามแต่ Chariot นะคะ ลุกขึ้นสู้ค่ะ ก้าวไปข้างหน้า ลุกขึ้นสู้ แม้ว่าเป้าหมายนั้น มันจะเจออุปสรรค เจออุปสรรคนั่นแหละดีค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเข้มแข็ง มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้คนว่า เอ้ย มาแบบนี้มันเป็นยังไง มาแบบนั้นเป็นยังไง ธุรกิจมีปัญหา เราล้มได้ เราก็ลุกขึ้นได้ เราเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ เราเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ ความสุข นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้โอกาสเราบอกแล้วมันอาจจะเป็นทุกขลาภมันอาจจะเจอสิ่งหนักๆมาแล้วคุณจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์สิ่งที่คุณโหยหานับจากนี้โชคลาภก็จะมาคนรักก็จะมาการได้อยู่คนเดียวบางคนอยู่คนเดียวก็ได้จัดเมนต์นะคะบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะได้มีความสุขคุณเห็นไหมคะเต้นระบำเริงร่าเลยค่ะนี่คือสิ่งที่โอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีที่ยิ่งใหญ่คือโชคลาภทางด้าน Lucky in Love Lucky in Game จากที่คุณอกหักหรือว่ามีปัญหาทางด้าน ทุกอย่างเลยสุขภาพร่างกายด้วยนะคะแล้วคุณจะหายค่ะนี่ค่ะเห็นไหมนะคะสุขภาพร่างกายคุณก็จะหายนะคะแล้วคุณจะเจอหมอดียาดีถ้าคุณบอกว่าคุณมีสุขภาพร่างกายที่เออไม่เอื้ออำนวยคุณฮีลใจตัวเองนะคะให้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อใจคุณเข้มแข็งคุณก็จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ จะติก แน่นอนคุณได้รับความยุติธรรมครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอุปสรรคปัญหาต่างๆมันได้ผลผ่านพ้นไปแล้วนี่คือความยุติธรรมคุณเคยคิดว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณแต่เราบอกเลยว่าโลกนี้มีไว้เพื่อคนกล้าเพื่อคนเก่งเพื่อคนที่เข้มแข็งเท่านั้นโลกนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อ่อนแอโลกนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่พ่ายแพ้นะคะโลกนี้จะมี โลกนี้เป็นของคุณคุณสร้างด้วยตัวคุณเองเท่านั้นไม่มีใครจะมาสร้างได้นะคะจงเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะทุกคนค่ะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อนะคะ ความสุข แล้วคุณจะได้เจอความสุขนะคะแล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วคุณจะได้รับความสุข ต้นร้ายปลายดีสิ่งที่คุณเจอหนักมากนะคะในช่วงระยะเวลานี้ช่วงเปลี่ยนผ่านยิ่งนะคะบางคนนะคะเราจะบอกว่านะคะบางท่านราศีมีนธนูนะคะกรกฎเนาะนะคะแล้วก็อีกราศีหนึ่งเราจำไม่ได้ให้ระวังนะคะดาวพฤหัสย้ายอะ เดินถอยหลังอะทุกคนนะคะดาวพฤหัสเดินถอยหลังบางคนจะมีปัญหานะนะคะราศีนะคะตามราศีนะที่แม่หมอบอกมีห้าราศีคือให้ระวังแต่อย่ากลัวอย่าวิตกกังวลเท่านั้นเองให้อยู่ในกรอบตัวเองนะคะอย่าวิตกกังวลนะคะไม่มีอะไรบางทีเกณฑ์อ่าเขาบอกว่าให้ระวังโน่นระวังนี้แต่เกณฑ์ชะตาเราดวงเราแข็งอยู่แล้วเราก็แค่ระวังนิดๆหน่อยๆแค่นั้นพอค่ะทุกคนมาต่อจ้า ความรัก จะมีความสุขคุณเห็นไหม คุณจะ โอ้โห เราเรียกว่า ฟ้าหลังฝนแล้วกันทุกคน นี่คือสิ่งดีๆงามๆ จะมีคนคุณอยากมีความรัก คุณอยากมีความสุข คุณอยากมีพาหนะ คุณอยากมีทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีคนมามอบโอกาสให้กับคุณจุกๆๆๆไปเลยค่ะนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ มีอายุผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปจะมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ อุ๊ย ไม่เห็นใช่ไหมนะคะ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นนะทุกคนนะ นะคะ หลับหลับตาไปนะคะทุกคน <laughs> The Fool คุณจะมีอิสระนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรม ออกจากความยม ออกจากความอ่อมของคุณนะคะ ความคิดมากคิดเยอะ ความอกหัก มีปัญหาต่างๆ คุณจะได้หลุดพ้น คุณจะมีชีวิต จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ ชีวิตดีๆ ให้กับคุณค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้รับนะคะ The Fool นะคะ คุณจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะ โอเค นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ สี่ถ้วย มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเสมอไป แต่คุณอย่าลืมว่านะคะ คุณจะได้เยอะกว่านั้น สมมติว่าคุณอยากได้เงิน อยากได้เงิน ห้าสิบ ล้าน แต่คุณไม่ได้ คุณอาจจะได้ หกสิบ ล้านแบบเนี้ยนะคะทุกคน เราบอกแล้วนะคะ แม้คุณจะไม่ได้ ห้าสิบ ล้าน แต่คุณก็จะได้ หกสิบ ล้าน นี่ไงคะ The Fool ความที่นะคะ เป็นตัวของคุณ ราชินีถือเหรียญ รวยฉ่ำๆ รวยเหลือๆ รวยล้นๆค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ คุณเป็นคนที่ชอบทำงาน ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะนะคะ ไม่มองผู้ชายที่ ฐานะการเงินไม่ดีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะชอบหาเงินมาก แล้วเงินก็จะเข้า เข้ากระเป๋าคุณตุงๆ เข้ากระเป๋าคุณทุกวัน ทุกวี่ทุกวัน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ค่ะนะคะ นี่คือไพ่มาบอกนะคะ นะคะ รับแบบจุกๆ รับแบบ ฟ้าหลังฝนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับหลังฟ้าหลังฝนนะคะ ราชินีถือ ราชินีถือไม้เท้า นี่คือนะคะ การงานของคุณก็จะรุ่งโรจน์ ถ้าใครเป็นผู้ชายนะคะ เราบอกเลยว่านะคะ คุณจะเจอเพราะมันขึ้น The Lover คุณจะเจอผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่าคุณ ถ้าใครเป็น แต่ถ้าใครมีคู่แล้วนะคะ แฟนคุณจะเป็นดวงเสริมคุณ ยิ่งคุณเชื่อแฟนคุณนะคะ คุณมีแต่รวยกับรวยนะคะ ให้ผู้หญิงเป็นผู้นำนะคะ แต่บางคนผู้ชายบางท่านก็ ก็ไม่ชอบให้ผู้หญิงเป็นผู้นำนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าผู้ชายกลัวเมีย เขาบอกว่าสุภาษิต ถ้าผู้ชายกลัวภรรยาเป็นไงคะ จะดี แล้วคุณจะมีความสุ ข ตัวตนของคุณจะมีความสุขเหมือนเด็กน้อยอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ เช้าวันใหม่ของคุณจะสดใสเหมือนคุณตื่นมาตอนเช้า รับ อากาศบริสุทธิ์ ทุ่งหญ้าเขียวขจี ทุ่งข้าวตอนนี้นะคะ ทุ่งข้าวเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบโอ้โห สีเขียว สีเขียวเหนียวซับแบบนี้เลยจ้านะคะ นะคะ ความสุข แล้วคุณจะมีความสุขมีรักครั้งใหม่ บางคนเพิ่งอกหักมา บางคนนะคะ เลิกลากับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วชีวิตครอบครัวคุณจะมีความสุขเหมือนครั้ง แรกๆที่คุณเคยมีครอบครัวนะคะ นั่นเองนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ค่ะ แล้วแต่คุณจะให้เกิดนะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญนะไม่สุขได้ไง รวยฉ่ำๆ รวยเหลือๆ ขอแค่คุณอย่าอ่อม ขอแค่คุณอย่ายม หก ดาบนะคะ และที่สำคัญอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณหยุดพัฒนาตัวเอง เงินมันจะไม่เข้า และที่สำคัญห้ามอ่อมห้ามหยบเด็ดขาดนะคะ นี่คือสิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศเทวดาประจำตัวคุณมาช่วยเปิดนั่นเอง แล้วไงต่อคะ ทุกคน แล้วคุณจะรวยเหลือๆ รวยล้นๆ คุณจะบางคนจะขายที่ได้นะคะ ทุกคน คุณจะมีเงินเข้ามาเป็นก้อนโตนะคะ เป็นก้อนโตเลย เพราะว่าเป็นค่านายหน้าก็ได้ค่าที่ดิน นายหน้าที่เป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะ นี่คือเงินจะเข้าคุณจุกๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ถ้านะคะ คนมีคู่นะ เราบอกเลยว่าผู้หญิงจะนำโชคมาให้คุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ตำแหน่งงานคุณก็จะดีขึ้น ผู้หญิงจะมีความแบบ ค่อยทีค่อยอาศัยเป็นคนคิด คิดมากคิดเยอะ เป็นคนคิด คิดแล้วพอ พอผู้ชายเขาลงมือทำใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็จะบอก เอ้ยเธอนี้เราว่ามันชะลอไปก่อนดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละให้เชื่อแฟนคุณนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครมีคู่แล้วให้เชื่อแฟนคุณนะนะคะ แล้วจะได้ดีนะคะ เพราะอันนี้นะคะ การลงทุนการขายอสังหาริมทรัพย์ไปได้สวยมากค่ะ ทุกคน ทุกคน ฟ้าหลังฝนโคตรสวยงาม ฟ้าหลังฝนโคตรดีนะคะ นี่คือ The Emperor เดี๋ยวนะคะ The Emperor นะคะ ถ้าใครอยากเจอผู้หญิง ถ้าคุณจะได้เจอรัก คุณจะเจอผู้ชายหล่อรวยมาก เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนแดนไกล นั่นเองนะคะ คุณจะเจอคู่อุปถัมภ์ ต่างคนต่าง support กัน ยิ่ง support ยิ่งรวยนะคะ แต่ผู้ชายนะคะ ถ้าผู้หญิงนะ คุณจะเจอผู้ชายที่แบบว่า มีฐานะดีกว่าคุณแล้วก็นะคะ เอ่อ อายุมากกว่าประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นชาวต่างชาติเป็นคนแดนไกลนะคะ แล้วนะคะ มีแต่คำว่ารวย รวย รวยค่ะ The Emperor ทุกคนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณจะได้รับเงินก้อนหนึ่ง แล้วคุณเชื่อภรรยาคุณเถอะ คุณเป็นเจ้าของกิจการแน่นอนนะคะ เพราะว่าขึ้น The Emperor ขึ้นมานะคะ ยังไงคุณก็เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ ความสุข ทุกคน ทุกคน แม่หมออยากกรีด มันกรีดไม่ได้ตอนเช้า ตอนเช้ามันกรีดไม่ได้ทุกคน ทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือความสุขนะคะ ความสุข ความอิ่มเอม ความรักนะคะ คุณจะได้มีความสุข มีความรักใหม่ๆ อะไรใหม่ๆจะเข้ามา หรือความรักครั้งเก่า ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณ โอ้โห สบายค่ะ สบายนะคะ แล้วก็บางทีคุณอาจจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเป็นแบบ อุ๊ย ทุกคน ทุกคนเห็นหรือยัง ทุกคน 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 จำได้ไหมที่เราบอกว่า จำได้ไหมที่เราบอกว่า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก จำได้ไหมคะ นี่แหละคือสิบเหรียญ รวยแบบจู่ๆ ที่เราเห็นแล้วแหละว่าเป็นสิบเหรียญแล้วเราบอกว่า เอ้ยไม่เป็นทุกคนเห็นแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร ถ้ามันจะใช่เราคิดแบบนี้นะทุกคน แล้วนี่คือรวยเหลือๆ รวยซ้ำ รวยซ้อน รวยโชค รวยขายที่ดิน รวยจนแก่จนชรา จน โอ้โห ทุกคน แล้วการงานของคุณก็พุ่งมาก ฟ้าหลังฝน คุณ เดือนตุลา ตอนนี้เดือนตุลาแน่นอน เพราะว่ามันขึ้นเลขสามนะคะ มันขึ้นเลขสาม สามนี่คือคุณได้เงินมาเดือนตุลา คุณมองหาภายในสามเดือนชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ภายในสามเดือนชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทุกคนนะคะ คุณจะมีโชค มีทุกสิ่งทุกอย่าง save เลยนะคะ ทุกคน save random นี้ ภายในสามเดือนคุณจะจุกๆกับความอิ่มเอม ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ที่คุณจะได้รับ มีแต่รวยเหลือๆ ไพ่ร้ายมี The Tower แล้วก็ห้าถ้วย แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ ความอกหักเสียใจ ความอ่อมความยง แล้วมันจบลงแล้วค่ะ ไพ่ตนุมันจบลงแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ภายในสามเดือนนี้ บางคนจะเกิดเร็วขึ้นมากนะคะ ไม่เกินสามเดือนอะไม่เกินสิ้นปีนี้คุณจะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ คุณจะเจอคนต่างชาติด้วยซ้ำ จะเจอคู่รักและมีโชคนะคะ ได้เดินทางไกล ได้เจอคนต่างประเทศแน่นอน เพราะว่ามันขึ้น The Chariot แล้วมันขึ้นนะคะ The Emperor ตำแหน่งงานจะทำให้คุณได้เจอคนชาวต่างชาตินะคะ บางคนก็อยู่คนเดียว แต่ว่าการอยู่คนเดียวมันก็สามารถนะคะ มันเป็นดวงอะทุกคนนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นคู่กันหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันขึ้น Two of Cups นะคะ มันไม่ใช่นะคะ The Lover นั่นเองนะคะ คุณจะเจอแน่นอนนะคะ แล้ว Congratulation ด้วยนะคะ เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุข เซฟไว้เลยภายใน สาม เดือน เพราะมันขึ้น สามไม้เท้านะคะ คุณจะมีสิ่งรวย รวย รวย ผู้ชายคุณจงเชื่อภรรยาคุณนะคะ แล้วเชื่อภรรยาแล้วคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนผ่านอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขเหลือๆ ความสุขล้นๆ ความสุขที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ไพ่โคตรดีเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับภายใน สาม เดือนนี้ค่ะ เขาบอกว่าแล้วรวยแบบจุกๆ ทั้งโชคลาภขายที่ขายทางทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณปรารถนา เพราะขึ้นจัดเมน ทุกคนเป็นไปตามที่ปรารถนา คุณอยากไปต่างประเทศ คุณอยากแต่งงาน คุณอยากทำอะไร มันถึงเวลาทวงคืนยุติธรรมของคุณแล้ว นั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอขอขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย